สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับ วันนี้นะครับคนค้นพระนะครับ EP ที่512นะครับ512นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ300 บาทนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับ รายการละ300นะครับมี องค์สุดท้ายนะครับ อันนี้พิเศษนะครับ เป็นรายการ อันนี้หน้าด้านหน้าจะเป็นนาคครับ ขอบนี่จะเป็นเงินนะครับ อันนี้ 1,000 บาทเลยนะครับ อันนี้ให้ได้แค่ 1,000 นะครับ ขอบเงินหน้านาคนะครับ นี่ช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มองค์แรกนะครับ เป็น ขุนแผนนะครับ ขุนแผนบ้านกลางนะครับนี่ครับ มีกรวดมีทรายนะครับ เก่าๆนะครับนี้ นี่ครับดู เก่านะครับเป็นชั้นชั้นชั้นเลยครับเนื้อพระนะครับ หมายเลข2นะครับเป็นสมเด็จปกโพนะครับ เก่าเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ทราบที่นะครับนี่ครับ เป็นสมเด็จปกโพเก่าสภาพหิ้งนะครับนี่ครับใยแมงมุมยังมีอยู่นะครับ พระหิ้งหิ้งนะครับ เก่าๆนะครับนี่ครับ ด้านหลังเห็นครับ เห็นมวลสารเลยนะครับนี่ครับ เป็นเม็ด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 เลยนะครับ เม็ดเงินเม็ดน้ำตาลเม็ดขาวนะครับ สมเด็จปกโพเก่านะครับ นี่ก็300 บาทนะครับ หมายเลข3นะครับเป็นสมเด็จ วัดเกตนะครับ สมเด็จเกตชโยนะครับ พิมพ์วัดเกตชโยนะครับ ครับนี่มีรอยหลุดร่อนไปบ้างนะครับ ผิวพระนะครับ หลุดร่อนไปบ้างนะครับ หมายเลข4นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับเนี่ยครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับนี่ครับแห้งนะครับ เก่าแห้งนะครับ งอเลยนะครับ เก่าแห้งๆเลยนะครับ งอเลยนะครับพระเก่า หมายเลข5เป็นพระปิดตานะครับ ไม่ทราบที่นะครับ เนื้อหามวลสารนะครับ หนึบนุ่มนะครับแล้วด้านหลังเป็นรูปใบโพธิ์นะครับ ก็มีปั๊มลงไปเหมือนพระอาจารย์ลีนะครับ นี่ไม่แน่ใจนะครับ หมายเลข6นะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขนะครับ ปิดตาหลวงปู่สุขวัดปากคลองนะครับนี่ครับเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังเลยนะครับ หมายเลข6นะครับ หมายเลข7นะครับเป็น หลวงปู่แหวนนะครับ สายกรรมฐานสายพระอาจารย์มั่นนะครับต่อโค้ดนะครับเนี่ย ต่อโค้ดนะครับหลวงปู่แหวนนะครับ รุ่นถิ่นกำเนิดนะครับปี รุ่นถิ่นกำเนิดนะครับ นี่น่าจะเป็นปีเกิดนะครับ2432หลวงปู่แหวนรุ่นถิ่นกำเนิดนะครับ พระสวยอยู่นะครับด้านหน้านะครับต่อโค้ดนะครับ หมายเลข8นะครับเป็นพระปีลันนะครับนี่ครับ มีแร่เต็มเลยนะครับองค์นี้นะครับสภาพใช้มาบ้างนะครับนี่ครับมองเห็นแร่นะครับ แร่ดอกมะขามนะครับทั่วองค์เลยครับองค์นี้นะครับ แล้วใบโพธิ์ก็คมคมนะครับดูใบโพธิ์แต่ละใบนะครับคมชัดเจนเลยนะครับ ด้านหลังมีรอยนิ้วมือนะครับ หมายเลข9นะครับเป็น สมเด็จหลวงพ่อแพรนะครับ นี่ครับสมเด็จหลวงพ่อแพรด้านหลังเขียนว่าแพรพันนะครับ สมเด็จหลวงพ่อแพรนะครับ สวยคมนะครับ หมายเลข10นะครับเป็น พระปิดตานะครับพระปิดตาลอยองค์นะครับ หมายเลข10เป็นพระปิดตาลอยองค์นะครับ หมายเลข11นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณนะทองผสมนะครับเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับหล่อโบราณนะครับนี่ครับ เนื้อทองผสมเก่านะครับ เก่าๆเลยนะครับองค์นี้ หมายเลข12นะครับเป็นเหรียญใบพุทรานะครับหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับวัดบางคลานนะครับดูครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ ด้านหลังเป็นยันนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณกันนะครับแล้วก็เจาะห่วงนะครับเจาะหูนะครับ คมๆนะครับ หมายเลข13เป็นหลวงพ่อเงินนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับหมายเลข13พร้อมเลี่ยมนะครับ เป็นเนื้อทองผสมเหมือนกันนะครับ14นะครับเป็นหลวงพ่อโหน่งนะครับเป็นซุ้มกอนะครับหลวงพ่อโหน่งนะครับเป็นเนื้อดินนะครับ หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันนะครับเนี่ยสุพรรณบุรีนะครับ เป็นซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะครับ หมายเลข15นะครับเป็นขุดสะหลวงพ่อเผือกนะครับเนี่ยครับ ขุดสะหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ16นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเอมนะครับ นี่ครับโลหะเก่านะครับอมเขียวอมแดงเลยนะครับ หลวงพ่อเอมนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเอมนะครับ เก่านะครับสภาพ17นะครับเป็นสมเด็จเนื้อผงใบลานนะครับ หลวงพ่อป่วนนะครับ หลวงพ่อป่วน สุพรรณบุรีนะครับสมเด็จเนื้อผงใบลานนะครับหลังรูปเหมือนหลวงพ่อป่วนนะครับ18นะครับเป็นพระกิ่งหลวงพ่อคูณนะครับ กิ่งทิ้งทวนนะครับหลวงพ่อคูณนะครับ เนื้อทองผสมนะครับ19เป็นหลวงพ่อคูณเหมือนกันนะครับนี่ครับเป็นเหรียญใหญ่นะครับ เป็นเหรียญใหญ่นะครับมี2เหรียญนะครับนี่ครับ ปี37นะครับนี่ครับตอกโค้ดนะครับ มีโค้ดนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ ปลอดภัยรวยรวยคูณปริสโทนะครับนี่ครับ20ก็เหมือนกันนะครับเป็นรุ่นเดียวนะครับสวยเหมือนกันนะครับออกม่วงเลยนะครับ ปี37นะครับ37 30 ปีแล้วนะครับนี่ครับ สภาพสวยนะครับ ต่อไปหมายเลข21นะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์วันนะครับเนี่ยครับตอกโค้ดด้านหน้านะครับ ศิษย์สายกรรมฐานพระอาจารย์มั่นนะครับนี่ครับสพอส่องดาวนะครับ ด้านหลังเป็น เครื่องหมายคล้ายๆกรมตำรวจนะครับ2520นะครับ นี่นะครับ สภาพสวยเลยนะครับ พระอาจารย์วันนะครับศิษย์สายพระอาจารย์มั่นนะครับ สวยคมนะครับต่อโค้ดนะครับ300นะครับ22นะครับเป็นพระแก้วนะครับ เป็นพระแก้วนะครับ ครบรอบ30 ปีนะครับธนาคารศรีนครนะครับปี23นะครับ เหรียญนี้หลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับหลวงปู่ดูปลุกเสกครับเนี่ยครับดูประวัติได้นะครับ แก้วปี23หลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับ 300 บาทนะครับ หมายเลข23นะครับเป็น เหรียญสมเด็จพระญาณสังวรนะครับ สร้างตึกสมเด็จพระญาณสังวรนะครับที่ระลึกนะครับ เป็นเหรียญเนื้อนวะนะครับสมเด็จพระญาณสังวรนะครับ เนื้อนวะนะครับเนื้อนวะโลหะนะครับ เป็นเหรียญเนื้อนวะนะครับนี่ครับ หมายเลข24นะครับเป็น เงินพดด้วงครับเนี่ยครับ เป็นเงินพดด้วงนะครับ เป็น พดด้วงนะครับเป็นพดด้วง25นะครับเป็น พระสันหลวงพ่อกวยเนื้อดินนะครับ พระสันหลวงพ่อกวยเนื้อดินนะครับหมายเลข25นะครับ หมายเลข26นะครับเป็นปกโพหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อดำนะครับหลังพระแม่ธรณีนะครับ ปกโพหลวงพ่อกวยนะครับหลังพระแม่ธรณีนะครับ27เป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับหลังศิวลีนะครับเนี่ย เป็นพระผงนะครับ เป็นสมเด็จนะครับ หลวงพ่อกวยสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับหลังเป็นพระศิวลีนะครับ เนื้อผงนะครับ28นะครับเป็นหลวงพ่อคูณนะครับนี่พศลึกนะครับ สภาพหิ้งเหมือนกันนะครับ นี่นะครับออก เหรียญจะขยื่นนะครับปี19เลยนะครับวัดใหม่พิเรนนะครับ ออกพศลึกนะครับ ปี19นะครับเหรียญจะขยับหน่อยๆนะครับพศลึกนะครับ ปี19เลยนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับ ออกวัดใหม่พิเรนนะครับ กไหลทองนะครับ นี่นะครับ หมายเลข29เป็นพระปิดตานะครับ เป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ หมายเลข29นะครับนี่ครับ หิ่งๆเลยนะครับ ผิวหิ่งๆเลยนะครับ30นะครับ เป็น หลวงปู่ศุขนะครับนี่ครับ2466นะครับก็เรียกมาอย่างนี้ครับข้างหน้าเป็นหน้านะครับ แล้วตัวนี้เป็นเงินนะครับ 1,000 บาทนะครับนี่ครับได้ 1,000 บาทเลยนะครับดูเลี่ยมแบบโบราณเลยนะครับ ปณีตนะครับปณีตนะครับ 1,000 บาทนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับนี่ครับคนค้นพระนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามให้นะครับ คนค้นพระนะครับสำหรับ EP นี้ขอจบไปที่ก่อนนะครับขอบคุณครับ